สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอก มาถึงบ้านไร่ภูหลวงแล้วนะคะ
มาอีนิดนะ
อ้าวนี่
มาอีนิด
มาแล้วหนึ่งตัว
อีนิดอีนิด
ตัวป่วน
อี
ไหนไหนไหน
นิดไป2 วัน
ไป2 วันตัวเป็นหนุ่มแล้ว
คิดถึงกันเลย บ่เริ่มเพิ่มเลย
ว้าดเริ่มเพิ่มเลย
แปลกตาเลย
แปลกตาแปลกหูเลยเป็นหนุ่มแล้วเป็นบ่าวแล้ว
ใช่เด้เพื่อนเด้
อ้าวพี่หวายมาแล้วนี่พี่หวาย อ้าวมาถึงปุ๊บนะ FC ก็ มีกล่องพัสดุลังบล็อกใหญ่นะคะลังเบ้อเร่อเลยอ่ะเดี๋ยวอีพ่อแกะเลย เดี๋ยวพ่อนิ่มแกะเลย พี่หวายลง เดี๋ยวดูสิ มันคืออะไรในกล่องนี้ มานี่ลูกมานี่มา มานี่
ปึ๊บอ้าวนกบ่เสียงนกบ่
นั่นเสียงอะไรลูก
เสียงนกบ่
เสียงอะไรครับมาลงมาลงมาลงมา ลงมาเร็ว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  อ๋อมันเห็นเพื่อน อ้าว กล่องอะไรเนี่ยอ่ะลงมามาลงมากับแม่มา โอ้ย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  ส่งมาจากไหนเนี่ย ภาษาอังกฤษทั้งหมดแท้
บ่หจก นารุเมะ แม่นบ่ ดารุมาแพ็คช็อป มาช็อป อ่านไม่เป็นอ่านแน่ ตกภาษาไทย
อะไรไทยแลนด์
อ่านในบริษัทอะไรเนี่ย
<laughs>
พวกเขาปิดผนึกแน่นแท้ มาถึงปุ๊บ
กล่องพัสดุมาเซอร์ไพรส์เลย
กล่องถึงตอนเย็นวันนี้เขาโทรบอก
อ๋อถึงตอนเย็นเมื่อวานเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ไปเอาบุญมารับบุญมาเลยบ่
รับบุญเป็นก้อนเลยนี่
รับบุญเป็นลัง เป็นกล่องใหญ่ๆ อุ้ยอะไรลูกหาวแล้วเดี๋ยวดูมีของหนูเปล่า
โอ้
อะไรเนี่ย
ขาวจุนพูนเลยอะไรเนี่ย แกะเลยบ่
อ้าวแกะเลยเดี๋ยวแกะเลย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 ลูกแกะเลย เดี๋ยวลุ้นกัน
คือใหญ่เท่าละ
อะไรทำไมใหญ่จัง
โอ้
มันคืออะไรจ๊ะ โอ้โห ดูพ่อแกะหาวแล้วลูกก็หาวแล้วนี่อยากจะลุ้นกับพ่อเต็มที่
โอ้เป็นถุงใหญ่เลยนะ
มันคืออะไรคะ
เอาดึงกล่องลงนะ
โอ้ มากอง ปาด โจมออกมาซะก่อน
โอ้โห
โอ้ my god อะไรเขียนว่าอะไรนี่ S S M A L L N แต่ว่าเป็นรูปหมาอยู่เลยเฮ้ย นี่นี่นี่รูปหมานี่นะ โอ้โห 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 อ้าว เห็นแต่พี่หวายเต็มกล้องเลย <laughs> พี่หวาย
เพิ่นก็มาลุ้นพอเพิ่น
คนก็มาลุ้นกับเพื่อน
เอาอ่านแหม่มันหยัง คอยอ่านบ่เป็นภาษาอังกฤษทั้งเบิด
อ่านยังไงเด้บัดนี้ นา อ่านยังไงเด้อันนี้
แม่นหยังล่ะ รูปไก่รูปอันนั้นพร้อมได้นี่
นาอะไรนี่ <laughs> ก็จะอ่านผิด FC
บริษัทฟรับพรี บฟอร์ม อาหารสัตว์
ลงแล้วหมูเด้งก็
ผสม
บา
ไม่อาหารไอเด็ก
ดกระสอบใหญ่มาก
อาหารหนูหนูนี่
1970นะ FC
อะไร1970
ไม่รู้แล้วรหัส
รหัสมันบ่ จาก USA บริษัทโรงงานนะ
บอก ป๊าดของหรูเถอะเนาะ
โรงงานสหรัฐอเมริกาได้ไหม
หมูเด้ง ทำไมจะมีของหรูแท้ ป๊าด
จะกินทีละน้อยเด้อ
แล้วเขาตัดตรงไหนนี่ชิมไหม
เดี๋ยวค่อยตัด
เก็บไว้ก่อนเนาะ
เพิ่งเอาข้าวให้กินเมื่อกี้นี่
โอ้อ่านดูสิ
ผู้ส่งหจก.
อ้วน อ้วนอ่านดูสิ
ดารุมะ
คุณ อ่านเป็นแท้พ่อนิ่ม
เพ ชช็อป
ป๊าด
จาก พิษณุโลก
อันนี้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีบ่
บริษัทอยู่พิษณุโลกหจก.
ดูพี่หวายก็สนใจแท้นี่
เพิ่นอยากลองชิมนะ
<laughs> เลียปากแล้วนี่พี่หวาย
โอ้
ไหนไหนยืนเรียงหน่อยยืนเรียงหน่อยตัวเล็กตัวใหญ่กินได้มั้งนี่เห็นรูปอยู่แล้วนี่
กิโลนี่
แอนฟอร์มูล่าบ่ อ่านยังไงนี่
นี่อ่าน
ชิคเก้นบ่
หมา
ใช่ หมา
แม่นอยู่บ่ ล็อกอยู่บ่นี่
อะไรนี่สมายบ่ อ่านยังไง โอ้
โอ้ย
ยภาษาอังกฤษอังกฤษทั้งบทพี่น้องเอ้ย
พอแล้วปวดหัว
ไดมอนด์บ่
นี่เด้นี่อ่านในหจกนี่
โอ้ยอย่าอ่านถอนนั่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 นอ้วนอ้วนอ้วนมานี่เร็วมานี่เร็ว
นี่นี่นี่เอาอาหารมาแล้ว
โอ้ ดีใจด้วยสองสาวสองหนุ่ม
มามา
หนุ่มน้อยหนุ่มยาวขอบคุณหน่อยขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ใจดีหน่อย
มาเร็ว เร็ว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 
เร็วๆขอบคุณแล้วลูก
เร็วเร็วมายืน
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอับคุณคร
บขอบคุณครั
บั
บ
หนูหวายก็อยากออกกล้อง
เออพี่ไว้ก็ขอบคุณนะลูกขอบคุณ
ขอบคุณครับ นู่นหันไปดูกล้อง ขอบคุณคร
ขอบคุณอาหารัทิพย์ที่ส่งมา
บ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
พี่ทิพย์นั่นเองเป็นใครไปไม่ได้
นะครับเห็น เด็กๆ
เห็นเด็กๆสี่แสบเพื่อนก็เลย
กินแต่ข้าวกับไข่
อยากดูแลนะ FC นี่แหละเพื่อนก็เลยส่งมากินไข่ต้มบ้างกินอะไรบ้างเพื่อนก็เลยอยากจะให้เสริมนะคะให้สี่แสบเสริมหัวอาหารนะคะ
เอาอันนี้ก็ หวายนั่งลง หวายนั่งลง ไปเรียกเพื่อนๆมาไป
ขอบพระคุณมากเลยครับนะคะ
เดี๋ยวก็ตามมาหัวอาหารแมว
หัวอาหารสองแสบด้วย
เออ
หัวอาหารแมวก็ตามมาอีกทีนะ FC
ก็แชมพูอีก
อันนี้กินได้นาน
กินได้จบทั้งปี
แชมพูก็สั่งมาจาก USA นะคะ FC
จนโตนู่นเนาะ
ใช้ตลอดเลย <laughs> อันนี้ก็ดีใจดีใจมาก
จะได้กินกับน้องๆ
ลองชิมไม่ไหว แล้วก็หาอะไรมาปิดไว้ ชิมไหมลูก
ชิมสิว่ะ
เดี๋ยวให้พ่อทำให้ชิมมันมีที่แกะไหม นี่พี่หวายสนใจนี่ลงไปแล้ว <laughs> หวายนี่พ่อดูสิหวายมันรอกินเลยนั่นน่ะอุ้ยเหมือนรู้เลยนี่อุ้ยนั่งแล้วนี่ <laughs> ตัดอย่าให้มันกว้างเด้อ
เอานี่มาตัด
เดี๋ยวเราจะลองเอาเม็ดมาให้มันชิมสัก 2-3 เม็ด นั่นมาแล้วมาแล้วสีแสบมาแล้วไอตัวนั่นมาแล้ว นั่นไงนั่นไงมาอีกตัว มาลูกมามามา
แล้วก็ตัดตามรอยกระปุก
จะได้ชิมเร็ว
อันใส่มันเหรอ
อันใส่บ่ เอาใส่มือไปก่อน ให้ลองชิมนิดหน่อยยังไม่ได้ให้ชิมเยอะ
หอม
ป้าหอมแท้เนาะ หรือว่าจะให้พ่อนิ่มชิมก่อน
หอมแท้
หอมแท้ว่ะ เอากิน <laughs> แซ่บบ่ <laughs> อย่าไปกินเยอะนะ
มัน
นี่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  <laughs> เอา1 เม็ดไปก่อนลูก โอ้ติดใจแล้วคราวนี้ พี่หวายอ้าวอยากลองอีก
ทำเป็นเหมือนเราอีก
กินแล้วได้วันนี้ติดใจแล้วได้พ่อนิ่ม ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
พี่ทิพย์นะคะขอบคุณมากๆเลย
ชิมได้2 เม็ด
มันไม่น่าละเนาะ
มัน
นายตัวเล็กเอามาชิมดูสิ
ไปหมดแล้ว
นี่นะคะพี่หวายรีบนั่งเลย
ลุก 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 ลุ
ทำไมแล้วจะนั่งเพราะอยากจะกิน
ลุกแล้ว
มันก็จะนั่งแบบนั้นแหละมันได้กินมันก็นั่ง
อันนี้ก็เบ่งแล้วนี่
ไหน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 ให้กินดูสิเอาให้น้องตัวนี้กินดูสิ เดี๋ยวลองให้ป้อน โอ้โหอาหารนี่ไม่เหมือนหัวอาหารตลาดเลยเฮ้ย โอ้กินจังเลย นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้ยมันน่าจะแบบ อร่อยมากแหละน้องถึงสนใจ
นี่ มัมมัมมัม
ค่ายแล้วค่ายแล้ว <laughs> มันล่วงลง ข้างล่างนั่นไงนั่นไงนะ โอ้มันกินนะนี่ โอ้ ให้กินทีละเม็ดสองเม็ด ไอ้อ้วนไปไหนเนาะ นี่นะคะวันนี้ก็ลองเอาหัวอาหารให้
นั่งลงไหม
สี่แสบนะคะลองชิมดูโอ้โห อาหารเสริมมาแล้วอันนี้ตัวใหญ่แล้วนะคะนี่
ห้าแสบด้วยนี่
ห้าแสบพี่หวายด้วยโอ้โห ต้องขอบคุณพี่ทิพย์นะคะน้องๆชอบมากเลยนะคะ ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจการงานการเงินใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
หมดแล้วบ่
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ
อ้าว
ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เอาเนี่ยตัวเล็ก